ยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโกงเพชรในเกม LINE Play นั่นเองนะคะ ซึ่งมันโกงไม่ได้จริงๆหรอก แค่แบบใช้หลอกตาเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้เฉยๆนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีแอปนี้นะคะ เป็นแอปเกมแฮกเกอร์นะคะ ซึ่งเราสามารถโหลดได้ใน Play Store ไม่ใช่ละ ซึ่งเราสามารถโหลดได้ใน Google นะคะ หรือ Google Chrome นะคะ ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ แต่ว่ามันต้องรู้นะคะ ถ้าคิงรู้ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดไปที่รูปกุญแจนะคะ ที่เราโหลดมาอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็พิมพ์เลขนะคะ เลขเพชรเนี่ย พิมพ์ลงไปนะคะ เพชรเรามี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สะสมเพชรเพื่อแจกนะคะ แจกของรางวัลนะคะ โอเค แล้วเราก็พิมพ์ตัวเลขที่เราอยากจะได้นะคะจำนวนเนาะ เดี๋ยวจะนะ เราจะพิมพ์ไป แปดตัวนะคะ เดี๋ยวก็ เอ้ย มินก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่เนาะ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นอันฟ้าๆนะ เมื่อกี้เห็นไหม แล้วเราก็กดเข้าบ้านค่ะ ฮันนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 ดูดิ ให้นางมาอาบน้ำก่อน พอเราทำสิ่งอื่นนะคะ ปึ๊บ เงินมันก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ โอเค สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าอยากให้มินสอนทำอะไรนะคะ หรือจะมาสอนโกงแคสอะไรประมาณนั้น ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ มินก็สามารถสอนได้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย